สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่อง MUDA KLAIBAAN นะคะวันนี้นะเจสิงห์ฟูก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรื่องราวทางบ้านกกอกก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจนะติดตามกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเลยนะคะเพื่อนวันนี้นะคะตัว MUDA KLAIBAAN ไปเห็นโพสต์หลายๆโพสต์ในนะคะช่องไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องเล็กแล้วก็เพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ ไปเจอโพสต์ใหญ่นะคะจากแม่น้องชมพู่นะคะ เป็นโพสต์ของทางสื่อช่องใหญ่เลยนะคะเขาเขียนว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยนะแม่น้องชมพู่นี่แกเตรียมหาทนายความเก่งต่อสู้เพื่อลูกนะคะแล้วก็ตัวแม่น้องชมพู่นี่ยังมีการชื่นชมไปถึงทนายตั้มด้วยนะคะว่าทนายตั้มนะเก่งทีนี้ ทางทนายตั้มก็มีการโพสต์ทางเพจส่วนตัวของท่านเหมือนกันว่าไม่ต้องกลัวผมเลยขอบคุณที่ชมนะคะไม่ต้องกลัวผมเลย ทนายตั้มบอกว่าถ้าใครทำผิดเนี่ยต่อให้มีสิบษิทราก็ช่วยไม่ได้เพื่อนๆไปดูรายละเอียดข้างในคลิปกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ นะคะวันนี้นะคะหัวข้อเรื่องก็คือว่าแม่น้องชมพู่เตรียมหาทนายมือดีสู้ก็เขาหวาดกลัวเขาผวาก็เลยมีการติดกล้องรอบบ้านเลยนะแม่น้องชมพู่เนี่ยนะแกก็บอกว่าช่วงนี้นะคะเพื่อน อ่าช่วงนี้ก็มีความไม่สบายใจเรื่องนี้นะคะก็เลยอ่า ในเรื่องของคดีความน้องชมพู่บอกว่าก็เคารพนะในเรื่องของการคำคำตัดสินของศาลนะคะซึ่งการต่อสู้คดีต่อไปนั้นก็จะต้องปรึกษาผู้ที่รู้กฎหมายซึ่งตนเองนั้นหากพูดแบบบ้านๆคนบ้านนอกอย่างเราคงไม่มีชั้นเชิงแม่ชมพู่ว่าอย่างนี้นะคะในการต่อสู้อะไรมากมายนะคะเราต้องมีทนายเก่งๆที่มาปกป้องเราซึ่งยอมรับว่านะทนายลุงพลเก่งมากพูดถึงทนายตั้มนั่นเองนะคะเพื่อน ซึ่งตอนนี้นะคะแม่น้องชมพู่บอกว่ามีความกังวลเกี่ยวกับกระแสสังคมเพราะว่าบางกระแสมีการพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองซื้อกันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แกก็กังวลว่ากลัวว่าสังคมจะตัดสินตัวแกนะคะกล่าวหาว่าเราเห็นแก่เงินรับเงินกับฝ่ายตรงข้ามหรืออย่างไรนะยืนยันไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนะคะส่วนเรื่องความปลอดภัยนั้นขณะนี้มีความกังวลหนักกว่าเดิมเชื่อว่าตัวผู้ต้องหาเองนั้นจะไม่เข้ามาข่มขู่คุกคามเราแกว่าอย่างนี้นะคะแต่กลัวฝ่ายตรงข้ามนะกับเราที่ไม่รู้ว่าเป็นใครจะเข้ามานะคะเพราะไม่ทราบ ตัวตนว่าเป็นใครดังนั้นตอนนี้หากไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะรับแขกนะที่ไม่ได้รู้จักเลยหรือว่าแขกแปลกหน้านั่นเองอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้นะก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับลูกเลยแม่น้องชมพู่ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าพูดไม่ออกแล้วก็รู้สึกผิดหวังแต่ยืนยันที่จะต่อสู้คดีเพื่อลูกอย่างถึงที่สุดนั่นก็คือคำที่แม่น้องชมพู่พูดไว้นะคะนะมีการสัมภาษณ์ผ่านสื่อช่องใหญ่นะ คืบหน้าเมื่อเมื่อวันที่สิบห้าเอ้เมื่อวันที่ห้ามิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่บ้านของนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่นะคะก็ เมื่อพูดถึงเมื่อวันที่สี่มิถุนายนเนี่ยเขาได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลคัดค้านประกันตัวนายชัยพลเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะว่าโดยระบุภายหลังจากศาลอนุญาตให้นายชัยพลเนี่ยประกันตัวว่าต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นและก็ยืนยันนะแต่ต่อสู้เพื่อลูกต่อไปซึ่งวันนี้นางสาวิตรีพร้อมครอบครัวก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกตินะคะโดยภายในบ้านแล้วก็บริเวณรอบบ้านนั้นก็ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันและก็รักษาความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ตามที่ทางศาลมุกดาหารเพื่อนได้พิจารณานะคะ ให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลนั้นผู้ต้องหาในคดี น้องชมพู่ประกันตัวในวงเงินทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเพื่อนพร้อมข้อกฎหมายเงื่อนไขห้ามผู้ต้องหาหลบหนีนะคะ ข่มขู่พยานยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ก่อเหตุอันตรายประการอื่นหากห้ามผู้ต้องหาเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลแจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและก็ให้แต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกหมู่บ้านกกตูมอำเภอตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้กำกับดูแลผู้ต้องหานะคะก็คือลุงพลนั่นเองนะคะ มาดูมุมมองของทางทนายตั้มท่านก็พูดอย่างนี้ว่าตัวทนายตั้มเองท่านบอกว่าก็ขอบคุณนะครับแต่พยานคนไหนที่พูดความจริงไม่จำเป็นต้องกลัวผมเลยทนายตั้มว่าอย่างนี้นะคะผมถามยังไงก็ไม่แตกอ่ะแต่หากมีคนเตรียมให้โกหกผมรับรองความบันเทิงแน่นอนทนายตั้มว่าอย่างนี้นะคะ ทิ้งท้ายอย่างนี้ค่ะทนายตั้มบอกว่าลุงพลก็เหมือนกันถ้าทำผิดจริงต่อให้มีสิบสิทราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะขอบคุณนะคะบทความนี้จากเพจของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนค่ะนะคะเรื่องต่อไปเพื่อนมีมุมนึงมุดาไกลบ้านอยากจะมาเสริมนิดนึงก็คือว่า ทางแอดเวิร์ดก็มีการเสริมให้เหมือนกันก็บอกว่าอยากจะบอกคุณแม่นะคะว่าไม่ต้องกลัวทุกอย่างไม่ได้ขึ้นกับความเก่งของทนายตั้มอย่างเดียวแต่ว่าขึ้นกับข้อเท็จจริงศาลท่านยุติธรรมและฟังแต่ความจริงเท่านั้นค่ะนะคะอันนี้เป็นบทความที่เรารวบรวมมาให้แล้วก็เป็นที่น่าสนใจเพื่อนอีกเรื่องนึงอยากจะมาเล่าสู่เพื่อนฟังมากก็คือเรื่องเนื่องจากว่านะคะเพื่อนจำได้ใช่ไหมว่าวันนี้ทางแม่น้องชมพู่เนี่ยเขามีการบายศรีสู่ขวัญแล้วก็เขามีการแสดงความน้อยอกน้อยใจเพราะว่า ญาติญาติมาก็ไม่ได้มาเยอะแยะนะคะจริงๆก็ต้องเข้าใจตรงกันว่าช่วงนี้มันจะมีกระแสมันจะมีทำให้กระแสที่เกิดขึ้นในเรื่องน้องชมพู่เนี่ยคดีน้องชมพู่เนี่ยมันทำให้เกิดการแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายทีนี้ก็ญาติหลายคนเขาก็ลำบากใจเช่นคนหนึ่งที่เขาพูดถึงก็จะมีคุณเจฟส์เจฟจริงๆแล้วเป็นเป็น เฟซบุ๊ก ของพี่ดอนนะพี่ Impossible นั่นแหละแกก็โพสต์ไปเมื่อประมาณสักสองชั่วโมงที่ผ่านมาแกบอกว่า ไม่รู้จะทำตัวยังไงไปหาลุงพล ก็ว่าโหนกระแสนะอยากมีเรตติ้งแกก็บอกว่าก็ญาติผมที่เคยรู้จักพูดคุยแล้วก็รู้ว่านิสัยเป็นยังไงไม่ใช่ว่าอยากดังอยากโหนอะไรนะครับผมไม่ใช่คนที่จะแยกแยะอะไรไม่ได้นะคะผมก็ยังเหมือนเดิมเชื่อในความคิดความรู้สึกผมว่าลุงไม่ใช่คนร้ายนะคะขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้าใจผมวันนี้ขอบคุณบทความดีๆของคุณดอนไอพี่พี่ดอน Impossible นั่นเองนะคะซึ่งถ้าจำไม่ผิดเพื่อนจำได้ใช่ไหมพี่ดอนเนี่ยเขาเป็นคนที่มาให้การสัมภาษณ์กับช่องสื่อใหญ่นานแม้แต่ต้นว่ายืนยันว่ายังไงลุงพลไม่ใช่คนทำผิดนั่นเองนะคะก็ขอบคุณบทความทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นบทความของทางเพจทนายตั้มนะบทความของพี่โบลันจาก เอฟ ซี นะคะทีมงานทนายประชาชนแล้วก็นะคะบทสัมภาษณ์ของทางช่องสื่อใหญ่นะคะแล้วก็นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกนะเราก็ดำเนินการดูเราก็ดูว่านะทางทนายเขาจะดำเนินการกันยังไงทางตำรวจจะว่ายังไงทางศาลจะว่ายังไงเป็นกำลังใจให้ต่อไปทุกๆฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งลุงพลฝั่งแม่น้องชมพู่นะคะส่งกำลังใจให้นะคะขอให้นะคะเรื่องราวคลี่คลายไปได้ด้วยดีในตอนจบนะคะวันนี้อ่ะลำลาเพื่อนไปเท่านี้ก่อนอย่าลืมนะว่ามีความเห็นอย่างไรนะคะนะคะในเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงในคลิปนี้นะก็แสดงความเห็นกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ